อืด <laughs> โอ้ มาหาเอาเกลือไว้ใส่ละ ฮะ ถือเอาตัว เอาบ่ได้ มันสิย่างไปทางพุ่นอยู่เนาะ ป้าตัวกล้วยแหม กล้วยอิหยังคืองามแต่ว่า <laughs> ฮะ เอาเพิ่นสิย่างไปพุ่นนะอั่น ศาลาใหญ่พุ่นแหม ย่างไปศาลาใหญ่ มันได้ย่างขี้หินเด้ไปหั่น โอ้เจ็บขาแล้วปู่เอ้ย <laughs> อนุญาตเด้อ มา ตลาดเอา โน้ตบุ๊กมาลงวินโดว์ใหม่ ได้ได้ มีโอกาส เข้ามาเล่นวัดป่าคำชน มากับพระอาจารย์ พระครูเอกชัย วัด โอ้ศาลาเพิ่นคืองามแต่ว่า แดงเจล่าง ถ่ายตัวใดก็สิได้ถ่ายตัวมันได้ถ่ายแล้ว <laughs> ได้ถ่ายแล้วเนาะ โอ้เพิ่นนี่คือขึ้นเฮียนปู่วะ ปู่คือบ่ไล่ลง เฮ้ย เอาแม่ ลือ ปูลือ ปูลือ
ฟันเห็นทองเนี่ย
ปูลือ
โศกโศกมันมาเด้อให้อยากมาอยู่น้ำก็ได้
ทำ ทำนาคา
ซื้อล่างมาให้ไปซื้อมาอยู่น้ำ
ปูลือถ้ำนาคา จังหวัดบึงกาฬ
บ้านก็บักกะ บ้าน บ้าน บ้านออกมา
ป่าคำชน อันนี้ หุ่นจำลอง ปู่ศรีสุโธ โอ้ ร่มรื่นดีนะอากาศเย็นขนาดเลย อันนี้เพิ่นเอิ้นบ่อน้ำ ฮะ โอ้ บ่อน้ำ บ่อน้ำ พี่น้อง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ต้นไทร ไทรใหญ่ เพิ่นเว้าสู่ฟัง เพิ่นว่าปู่บอกลงไปเอา ไหเงินไหคำว่าซั่น อยู่ในบ่อน้ำว่าซั่น โอ้ยบ่กล้าลงเอาแล้วว่าซั่นว่า อาจารย์เอก เพิ่นฝันฝันว่าปู่บอกลงไปเอาไหเงินไหคำ พาไปเอาไหเงินไหคำ ไปนำบ่สิ เอาอีไสล่ะปู่ว่าซั่นเอาอยู่ในบ่อน้ำแล้วลงไปนำบ่ว่าซั่น บ่กล้าลงเว้ยอาจารย์เอกบ่กล้าลง <laughs> เพิ่นเว้าสู่ฟังนะ ตอนเพิ่นมาอยู่ใหม่ๆบ่กล้าเลยผมว่าซั่นว่าโอ้ยบ่กล้าบ่ได้แล้วอาจารย์เลยซั่น
ค่อยๆมานั่นก็ มาโหลดเนาะ
อาจารย์ก็คือบ่ว่าเอาขึ้นมาตั้งไว้เทิงโคกโลดสิไปเอาดอกคือบ่ว่า ให้ลงไปเอาในน้ำจั่งใดมุดน้ำบ่เป็นบ่ว่าเนาะซั่น ใช่ล่ะอาจารย์พงษ์ไปไสล่ะ ออกทางพี่ตัว งานบ่ อันนี้รูปญานาคีศรีปทุมมา ปทุมมา นาคีนี เอาน้ำมันบกตัวนี้ ตอนนั้นเราลงเฟซไปว่าน้ำ ท่วม ฝนตกแห้งน้ำท่วมวัด วัดป่า บ้านชุมชน อำเภอบ้านดุง บ้าน โนนทัน บ้านโนนทัน อันนี้รูปจำลองปู รูปจำลอง พระนเรศวรมหาราชเนาะ พระนเรศวรมหาราช ที่กิ่ง กกแค้น กกแค้นอันนี้กกแค้นอยู่ทางหลัง กกตะเคียนเนาะ ที่กิ่งปูเพิ่นอยู่พี่เด้ ปู ปูกับยาเพิ่นอยู่ฝั่งทางพี่เนาะ กกแค้นนี่แหละ นี่ศาลเจ้าแม่ ศาลเจ้าแม่สองนาง อันนี้ เจ้าแม่สอยศรีสุดา สีเจ้าแม่สร้อยศรีสุจิตตาเนาะ มาฟังนี่ก็เจ้าเจ้าย่าสร้อยศรีสุดาละจันเจ้าย่าสร้อยศรีสุดาจัน อันนี้เจ้าย่าสร้อยศรีสุจิตตา สองใหญ่น้องเนาะ เออให้สุขให้ลาภเด้อ แม่เว้ย ผู้ข้าก็เคยบวชอยู่นี่ละแต่ว่า ไปจำพรรษาอยู่บ่องอื่นเนาะ ได้ มีโอกาสได้มาเยี่ยมชม ญาบารมีของท่านพระอาจารย์เพิ่น เพิ่นสร้างศาลา หลังบักใหญ่ มาฟังนี่เป็นปู่ฤาษีเนาะ ปู่ฤาษี ปู่ฤาษีนารอด ปู่ฤาษีนารอด เอาบัดนี้ก็จะออกไปข้างนอก ย่างออกไปข้างนอกเกิน มานี่ก็เป็นกุฏิ เอกุฏิ ว่าจังใดเพิ่นเนี่ยฮะ เป็นอะไรฮะ เออ มันเป็นหยัง หึลุกแม่ ลุกแล้ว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  เป็นอะไร ฮะ ลุกลุก ลุกนี่ ไปงานมันบ่ไปกาฬสินธุ์มาหั่น ท่านพระอาจารย์ กุฏิจารย์อ้วนบ่หลังเนี่ย ไปกาฬสินธุ์ บ่อปลา โอ้ ปลามาแขนอยู่นี่แล้วปลาเนาะ เป็นตาน้ำลงมานี่เนาะ ตาน้ำไหลลงมานี่ มันเป็นห้องขึ้นไปทั้งเทิงพี่น้องเป็นห้องขึ้นไปพูน ไปหาสารปู ห้องขึ้นไป อืม นิดนิดนิดมาแต่ไหนหืม หืม เจ้าของมาอยู่ได้กินข้าวบ่ล่ะหืม บัดนี้ก็จะได้ออกไปทางนอกนะพี่น้อง เดี๋ยวเขา จะได้อำลาผ้าจากพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ มักก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้ผิดพลาดในคลิปของเฮาใหม่ๆต่อไปอีกข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย มาธุระอำเภอบันดุงพี่น้องเอา โน้ตบุ๊กมาลงวินโดว์ไหม ไปแล้วพี่น้อง